คุณพร้อมซื้อเราพร้อมขาย คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ของร้านห้องมีดคมกริบนะครับ วันนี้มีมีดเดินป่าราคาประหยัดทั้งหมด 7 เล่มมานำเสนอนะครับ เริ่มกันที่เล่มแรกเลย ซองผ้านี่จะเป็นซองผ้าสีดำนะครับ คล้ายๆผ้าไนล่อน ข้างหลังนี้จะเป็นที่เอาไว้สำหรับใส่ เวลาเราเดินป่า หรืออะไรที่ใส่เข็มขัดนี้ก็สามารถใส่ได้นะครับ ซองผ้านี่ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะครับ เป็นคล้ายๆผ้าอ่อนๆเลย แล้วตรงขอบๆนี้จะเย็บมาดีอยู่นะครับ ส่วนปิดเปิดนี่จะเป็นตีนตุ๊กแกนะครับ ก็ต้องระวังหน่อยเวลาใช้งานหรืออะไรที่เปียกน้ำก็อาจจะต้องรอให้แห้งนิดนึงถ้าจะใช้ต่อเลย แต่ถ้าปกติก็เหนียวดีครับ ไม่ค่อยหลุด ส่วนมีดนะครับ ด้ามเป็นด้ามสีดำล้วนนะครับ แล้วก็จะมีรอยเป็นสี่เหลี่ยมเรียงกันเป็นแถวตรงนี้นะครับ แล้วส่วนกันลื่นจะเป็นคล้ายๆสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดเรียงกันหลายๆอัน วัสดุที่ทำนี้คล้ายๆกับพลาสติกแข็งนะครับ แล้วก็มีหมุดทั้งหมด 3 จุดที่ช่วยยึดเวลาใช้มันก็จะทนนิดนึงนะครับ ค่อนข้างแข็งแรงนะครับเขย่านี่คือจะไม่มีเสียงก๊อกแก๊กเลย แล้วก็จะมีหมุดตัวใหญ่อันนี้ที่ช่วยยึดกับใบมีดนะครับ อันนี้เป็นระบบล็อก คือถ้าเราเปิดมามันก็จะกดไม่ได้ แล้วก็ต้องกดลง ต้องกดให้สุดนะครับ ไม่งั้นอาจจะติด ส่วนตัวใบมีดเป็นใบมีดสีดำล้วนนะครับ เปิดคมแล้ว 100% สามารถซื้อไปแล้วใช้งานได้เลยนะครับ ส่วนบนสันมีดจะเป็นคล้ายๆกับฟันฉลามประมาณนี้เลยครับ ใบมีดทำจากสแตนเลสนะครับ ส่วนที่เปิดปิดจะเป็นสปริงช่วยดีดนะครับ ก็จะกดแล้วดีดขึ้นมาได้เลยครับ ไปต่อกันที่ตัวที่2นะครับ อันนี้คือตัวแรกนะครับ ถ้าใครสนใจก็บอกว่าตัวที่1 เริ่มที่ตัวที่2นะครับ ซองผ้านี่ก็คือเหมือนกันเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวข้ามไปเลย อันนี้จะเป็นคล้ายๆกัน แต่จะต่างกันที่ตรงด้าม อันนี้จะออกเป็นแนวสี่เหลี่ยม เมื่อกี้จะคล้ายๆกับปีกค้างคาวนะครับ อันนี้ เป็นแนวสี่เหลี่ยม แล้วก็เป็นเส้นอะไรพวกนี้ ส่วนแล้วก็จะมีสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดเหมือนกันเลยนะครับ ตัวนี้ แต่อันนี้จะออกดูแนวสี่เหลี่ยมแบบนี่ครับ แล้วก็ตอกด้วยหมุด3จุดเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีล็อกเหมือนกัน นี่ใบมีดเป็นใบมีดสีดำล้วน ปลายใบมีดแล้วก็ตรงสันมีดนี่จะมีเหลี่ยม ก็มีรูทั้งหมด4รูนะครับ เวลาที่เราแบบหั่นเนื้อหรือแทงอะไรอย่างนี้ก็จะสามารถดึงออกได้ง่าย อันนี้ตัวที่2นะครับ ต่อกันที่ตัวที่3นะครับ อันนี้จะเป็น คล้ายๆเรซินเขากวางนะครับ ลายตรงนี้จะเหมือนคล้ายๆเขากวาง ตอกด้วยหมุด2จุดนะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะมีหมุดใหญ่นี้ที่เอาไว้เปิดปิดใบมีดที่คอยแบบต่อกับใบมีดด้วย เป็นสองฝั่งสองฝั่งเหมือนกันเลยนะครับ นี่ต้องดันกลับมาให้สุดนะครับ ตรงนี้ ใบมีดจะเป็นใบมีดสีเงินนะครับ อันนี้จะเป็นช่องที่คล้ายๆสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวเลยนะครับ เปิดคมแล้วทุกเล่มนะครับ ใบมีดเป็นสแตนเลส ส่วนตรงนี้เป็นคล้ายๆพลาสติกแข็งนะครับ ตรงนี้ ใบมีดแข็งแรงครับ เขย่าไม่มีเสียงก๊อกแก๊กแน่นอน ช่วยเปิดก็เป็นสปริงเหมือนกันครับ เล่มที่4อันนี้ก็เป็นเรซินเขากวางเหมือนกันนะครับ แต่มันจะต่างตรงที่ตรงท้ายนี้สามารถมีรูให้ร้อยเชือก แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหยักๆ คล้ายๆกับฟันฉลาม เปิดมาใบมีดจะคล้ายๆกับเล่มเมื่อกี้เลยนะครับ ก็คือจะเป็นใบแล้วก็มีช่อง รูตรงนี้1รู ก็มีฟันฉลามเหมือนกันนะครับ สแตนเลสเหมือนกันนะครับ ใบมีด เปิดคมแล้ว เล่มที่5นะครับ ก็เป็น เรซินเขากวาง ตรงนี้จะมีรูทั้งหมด4รูนะครับ นี่ก็ตอกได้หมด2จุด นี่ใบมีดจะทรงค่อนข้างสวยนะครับ จะดูคล้ายๆแบบ ปากจระเข้ นี่ มีรูทั้งหมด3รูนะครับ ข้างบนนี้จะเป็นรอยหยักคล้ายๆกับฟันฉลาม ใบมีดก็ทำจากสแตนเลสเหมือนกันนะครับ ต่อไปตัวที่ 6 นะครับ อันนี้ก็เป็นเรซินเขากวางเหมือนเดิม ตัวนี้จะมีรูสำหรับร้อยเชือก แล้วตรงสันท้ายตรงนี้ก็จะมีรอยหยัก นิดนึงนะครับ หมุด 2 จุด แล้วก็ ตรงนี้จะมีหมุดที่เป็นรูปดาวตรงนี้ด้วย ต้องปลดล็อกก่อนนะครับ ถึงจะกดได้ กดแล้วอันนี้จะเป็นใบมีดที่ค่อนข้างเรียบๆนะครับ ไม่ค่อยมีลายอะไร แล้วตรงนี้จะมีรอยหยักนิดนึง เปิดคมแล้วนะครับ ตัวที่ 6 นะครับ และต่อที่ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวที่ 7 อันนี้ ตัวนี้จะค่อนข้างคล้ายกับเกล็ดงูนะครับ มันจะเรียงกัน แล้วก็มี ตัวนี้รูสามารถร้อยเชือกได้ ตอกได้หมด 2 ตัวนะครับสำหรับประกับ แล้วก็มีหมุดตรงนี้อีก 1 ตัว ต้องปลดล็อกก่อนนะครับ นี่ใบมีดจะค่อนข้างคล้ายกับ จระเข้เหมือนตัวที่แล้วนะครับ ใบมีดเป็นสแตนเลสเปิดคมแล้ว ครับก็จบ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ทุกเล่มราคา 150 บาทนะครับ ไม่รวมค่าส่ง นี่สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับไลน์นี้ ถ้าสำหรับคนที่โอนเงินจะค่าส่ง 50 บาทนะครับ แต่ถ้าเก็บเงินปลายทางก็ 80 บาทครับ